สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เควสต์ไม่รู้จบจากช่อง Not Read AI ค่ะ รายการพอดแคสต์ที่จะพาคุณออกเดินทางในจักรวาลวิดีโอเกม ตั้งคำถามถึงความสนุกที่เปลี่ยนแปลงไปในแต่ละยุค วิเคราะห์เทรนด์เกมที่กำลังเปลี่ยนโลก และพาย้อนรำลึกถึงเสน่ห์ของเกมในวันวาน นี่คือ quest ของเหล่าเกมเมอร์เพื่อค้นหาความหมาย มุมมองใหม่ๆ และความสนุกที่ซ่อนอยู่ในทุกพิกเซล ดิฉันรีดค่ะ เป็นผู้ดำเนินรายการ และแน่นอน วันนี้เราก็มีน็อตผู้เล่าเรื่องประจำของเรามาแชร์มุมมองอีกเช่นเคย ตอนนี้คือตอนที่ สามสิบห้า หัวข้อของเราวันนี้คือ โลกที่ผู้เล่นสร้าง เมื่อ mod กลายเป็นหัวใจของเกม วันนี้เราจะมาเจาะลึกปรากฏการณ์ที่แบบน่าทึ่งมากๆในโลกเกมนะคะ นั่นก็คือ mod หรือการดัดแปลงเกมโดยผู้เล่น ที่มันเอ่อไม่ใช่แค่ส่วนเสริมสีสันเล็ก ๆ น้อย ๆ แล้วล่ะ แต่กลายเป็นเหมือนหัวใจดวงใหม่เลย ที่ขับเคลื่อนให้เกมหลาย ๆ เกมเนี่ยยังมีชีวิตชีวาอยู่ได้ ยืนหยัดผ่านเวลามานาน แล้วก็สร้างชุมชนที่แข็งแกร่งมาก ๆ ขึ้นมาด้วย เราจะมาดูกันค่ะว่า พลังสร้างสรรค์ของผู้เล่นเหล่านี้เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงวงการเกมไปได้ยังไงบ้าง จากข้อมูลที่เราไปรวบรวมมานะคะ
สร้างประสบการณ์ไปกับผู้พัฒนาเลย ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ อย่างแก้บั๊กเพิ่มไอเทมง่ายๆ ไปจนถึงขั้นสร้างโลกใหม่ หรือแม้กระทั่งสร้างเกมใหม่ขึ้นมาทั้งหมดเลยก็มี มันคือการต่อยอดจินตนาการที่ผู้พัฒนาเกมเขาเริ่มเอาไว้ทำให้เกมมันไม่เคยหยุดนิ่งเลยครับ เหมือนมีชีวิตของมันเองจริง ๆ
โห ฟังดูยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ งั้นเรามาลองแกะรอยวิวัฒนาการของ mod กันดีกว่าค่ะ จุดเปลี่ยนสำคัญนี่คงต้องย้อนไปไกลเหมือนกันนะคะ น่าจะช่วง Doom ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ของ ไอ ดี Software ใช่ไหมคะ ที่เขามีสิ่งที่เรียกว่า W A D Files
ใช่ครับ ใช่เลย จุดนั้นสำคัญมาก W A D Files เนี่ย มันคือไฟล์ข้อมูลเกมที่เขาแยกส่วนออกมาเอ่อมันทำให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถเข้าไปสร้างด่านเอง หรือแก้ไขส่วนต่างๆของเกมได้ค่อนข้างง่ายเลย อันนี้แหละครับคือการเปิดประตูบานใหญ่มากๆให้กับวงการ mod เลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเปิดให้คนนอกเข้ามายุ่งกับตัวเกมได้ง่ายขึ้นว่างั้นเถอะ
ถูกต้องครับ การออกแบบที่มันเปิดกว้างแบบนั้นนะครับ มันเหมือนเป็นการส่งสัญญาณเลยนะว่าผู้พัฒนาเขายินดีให้ผู้เล่นเข้ามามีส่วนร่วมได้ แล้วมันก็จุดประกายความคิดสร้างสรรค์ครั้งใหญ่เลยครับ ไม่ใช่แค่สร้างด่านเล่นกันสนุกสนุกๆนะ แต่มันนำไปสู่ mod ที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งบางตัวเนี่ยดังกว่าเกมต้นฉบับไปอีก อย่างที่เรารู้จักกันดี Counter Strike ไงครับ
อ๋อ ใช่ใช่ ซี เอส นี่เอง
ครับ เริ่มมาจาก mod ของ Half-Life แท้ ๆ เลย หรืออีกอันที่ดังมาก ๆ ก็ Defense of the Ancients หรือ Dota ที่มาจาก Warcraft สาม
Dota นี่ก็ตำนานเลย
ใช่ครับ แล้ว Dota เนี่ยกลายเป็นต้นแบบให้เกมแนว MOBA ทั้งหลายแหล่ที่ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองในปัจจุบันนี้ คือมันแสดงให้เห็นชัดเจนเลยว่า นวัตกรรมจากผู้เล่นเนี่ยมันทรงพลังมากจริง ๆ นะครับ
โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าเกมระดับโลกหลาย ๆ เกม จุดเริ่มต้นจริง ๆ มาจาก mod ที่ผู้เล่นทำกันเอง แสดงว่าพลังของผู้เล่นนี่มันเปลี่ยนโลกได้จริง ๆ นะคะเนี่ย และถ้าจะพูดถึงเกมที่ mod กลายเป็นส่วนสำคัญแบบ ชนิดที่ว่าขาดไม่ได้เลย ตัวอย่างที่ชัดมาก ๆ เลยก็ต้องเป็น The Elder Scrolls ไฟว์ Skyrim ใช่ไหมคะ
โอ้ ชัดเจนมากครับ Skyrim นี่คือตำนานของวงการ mod เลยก็ว่าได้ ชุมชน mod ของเกมนี้นี่เขาสร้างแทบจะทุกอย่างเท่าที่จะจินตนาการได้เลยครับ ตั้งแต่ปรับปรุงกราฟิกให้สวยขึ้น เพิ่มอาวุธชุดเกราะมอนสเตอร์ใหม่ๆ ไปจนถึงสร้าง quest สร้างเนื้อเรื่องขนาดใหญ่ หรือแม้กระทั่ง mod ที่สร้างโลกใหม่ทั้งใบเลยก็มี
เคยได้ยินชื่อ Enderal ค่ะ อันนั้นคือ mod ของ Skyrim เหรอคะ
ใช่ครับ Enderal นี่คือตัวอย่างสุดยอดเลย มันเพิ่มเนื้อหาเข้าไปเป็นร้อยๆ ชั่วโมง เหมือนได้เกมใหม่มาเล่นอีกเกมหนึ่งเลย ที่น่าสนใจคือความสำเร็จของ mod ใน Skyrim เนี่ย ส่วนหนึ่งก็มาจากเครื่องมือที่ทาง Bethesda ซึ่งเป็นผู้พัฒนาเขาให้มาด้วย มันชื่อ Creation Kit เป็นชุดเครื่องมือพัฒนาอย่างเป็นทางการเลย แล้วก็ยังมี เอส เค เอส อี อันนี้เป็นส่วนขยายที่ชุมชนเขาทำขึ้นมาเองอีก เพื่อเพิ่มความสามารถด้านสคริปต์ให้มันทำอะไรที่ซับซ้อนขึ้นได้ มันเลยเหมือนเป็นการทำงานร่วมกันไกลๆระหว่างผู้สร้างเกมกับผู้เล่นนะคะ
นึกภาพตามเลยค่ะ ใครที่เคยลองลง mod เยอะๆใน Skyrim คงเข้าใจดีว่ามันเปลี่ยนประสบการณ์การเล่นไปได้ขนาดไหน เหมือนได้เกมใหม่มาเล่นเรื่อยๆ เลย แล้วก็มีอีกเกมที่พลังของผู้เล่นโดดเด่นมากๆ ก็คือ Minecraft ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ Minecraft นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างที่ดีมาก เพราะตัวเกมเองมันเปิดกว้างมากๆอยู่แล้ว เหมือนเป็นผืนผ้าใบเปล่าๆขนาดใหญ่ Mod ก็เข้ามาเติมเต็ม ทำให้เกมนี้แทบจะไม่มีขีดจำกัดเลย มีตั้งแต่ mod เพิ่มบล็อก เพิ่มไอเทมธรรมดาธรรมดา ไปจนถึง mod ที่เพิ่มมิติใหม่ทั้งมิติ เพิ่มระบบเวทมนต์ ระบบอุตสาหกรรมที่ซับซ้อนมากๆ คือ mod มันเปลี่ยน Minecraft ให้กลายเป็นเกมแนวอื่นไปได้เลย หลากหลายมากๆ mod พวกนี้แหละครับ ที่ทำให้เกมอย่าง Skyrim หรือ Minecraft ยังคงสดใหม่ มีคนเล่นต่อเนื่องมาหลายปีมากๆ ดึงดูดทั้งผู้เล่นเก่าให้กลับมา แล้วก็ผู้เล่นใหม่ ๆ ด้วย มันเป็นเหมือนวงจรเลยครับ ที่ mod สร้างชีวิตชีวาให้เกม แล้วเกมก็สร้างแรงบันดาลใจให้นัก mod กลับไปสร้าง mod ใหม่ ๆ อีก เป็นหัวใจที่เต้นอยู่ตลอดเวลาจริง ๆ ครับ
ฟังดูมีแต่ข้อดีนะคะ แต่เหมือนเคยได้ยินมาว่า ความสัมพันธ์ระหว่างผู้พัฒนาเกมกับชุมชนนัก mod เนี่ย มันก็เอ่อมีความซับซ้อนอยู่เหมือนกัน ไม่ได้มีแต่ด้านบวกอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจ แล้วก็ยังถกเถียงกันอยู่เรื่อยๆ ครับ คือด้านหนึ่งเนี่ยผู้พัฒนาอย่าง Bethesda เขาก็สนับสนุนนะ ให้เครื่องมือมา แต่อีกด้านหนึ่งมันก็มีความพยายามที่จะควบคุม หรืออาจจะสร้างรายได้จาก mod ด้วยเหมือนกัน ตัวอย่างที่ชัดๆ ก็คือตอนที่เขาเปิดตัว Creation Club
โอ้ Creation Club ที่เป็นเหมือนร้านค้าขาย mod หรือเปล่าคะ
ประมาณนั้นครับ คือเป็นแพลตฟอร์มที่ Bethesda เขาจะคัดเลือก mod คุณภาพดีที่ผ่านการตรวจสอบรับรองแล้วก็เอามาขาย ซึ่งเรื่องนี้ก็สร้างข้อถกเถียงเยอะมากในชุมชนครับว่ามันเหมือนทำลายวัฒนธรรมการแบ่งปันฟรี ที่เป็นหัวใจของชุมชน mod ดั้งเดิมหรือเปล่า
อืม เข้าใจเลยค่ะ มันเหมือนเป็นความตึงเครียดระหว่างการอยากจะส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ กับอีกด้านก็คือการรักษาผลประโยชน์ แล้วก็เรื่องทรัพย์สินทางปัญญาของผู้พัฒนาเอง
ถูกต้องครับ แล้วแต่ละค่ายเกมก็มีแนวทางจัดการเรื่องนี้ต่างกันไปอีก อย่าง Valve กับ Steam Workshop เนี่ย ก็อาจจะดูเปิดกว้างกว่าในบางแง่มุม แต่ก็มีกฎเกณฑ์ของเขา ประเด็นเรื่อง mod แบบเสียเงินเนี่ย เลยยังเป็นเรื่องที่หาข้อสรุปได้ยากอยู่ครับ ว่าแบบไหนถึงจะดีที่สุด
มันก็คงต้องหาจุดสมดุลกันไปอะนะคะ
ใช่ครับ มันเป็นความท้าทายในการหาจุดสมดุลจริง ๆ ระหว่างอิสรภาพของชุมชน กับการควบคุมดูแลของผู้พัฒนา ซึ่งผมว่านะ มันน่าจะยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีกในอนาคต โดยเฉพาะเมื่อมีเทคโนโลยีใหม่ ๆ เข้ามาเกี่ยวข้อง
พอพูดถึงอนาคตก็น่าคิดเหมือนกันนะคะว่าเทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ เนี่ยจะเข้ามาเปลี่ยนวงการ mod ไปได้ขนาดไหน เราอาจจะได้เห็น เอ ไอ ช่วยสร้าง texture สวยๆ สร้างโมเดลตัวละครหรือแม้กระทั่งสร้าง quest ที่มันปรับเปลี่ยนไปตามการเล่นของผู้เล่นแต่ละคนได้เลยไหมคะ
โอ้ มีความเป็นไปได้สูงมากครับ เอ ไอ เนี่ยอาจจะกลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ ให้นัก mod เลยนะ อาจจะช่วยให้สร้างผลงานที่ซับซ้อนมาก ๆ หรือสเกลใหญ่ ๆ ได้เร็วขึ้นง่ายขึ้นเยอะ หรืออาจจะถึงขั้นสร้างโลกในเกมที่มีชีวิตชีวามาก ๆ เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ตามสถานการณ์ตามพฤติกรรมผู้เล่นอะไรแบบนั้นเลย
ฟังดูน่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ครับ น่าตื่นเต้นแต่แน่นอนว่ามันก็มาพร้อมกับคำถามใหม่ ๆ ที่ท้าทายมาก ๆ เหมือนกัน อย่างแรกเลยก็เรื่องลิขสิทธิ์ ใครจะเป็นเจ้าของเนื้อหาที่ เอ ไอ สร้างขึ้นมา นัก mod ผู้พัฒนา เอ ไอ หรือไม่มีใครเป็นเจ้าของ แล้วมันจะส่งผลกระทบต่อคุณค่าของงานฝีมือที่สร้างโดยมนุษย์จริง ๆ อย่างไรบ้าง อันนี้ก็น่าคิดครับ
เป็นประเด็นที่ต้องจับตามองกันยาวๆเลยนะคะ สรุปแล้วจากที่เราเจาะลึกกันมาวันนี้ จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่า Mods เนี่ยมันวิวัฒนาการไปไกลมาก จากแค่ของตกแต่งเสริมสวยงาม กลายมาเป็นหัวใจสำคัญที่ขับเคลื่อนทั้งนวัตกรรม ความผูกพันของผู้เล่น แล้วก็ยืดอายุขัยให้กับเกมหลาย ๆ เกมเลย พลังสร้างสรรค์ของผู้เล่นนี่แหละค่ะ ที่ได้เข้ามาร่วมกำหนดทิศทางของอุตสาหกรรมเกมนี้อย่างแท้จริงเลย
ใช่เลยครับ และความสัมพันธ์ระหว่างผู้สร้างเกม ผู้เล่นที่เป็นนัก mod และผู้พัฒนาเนี่ยรวมถึงผลกระทบจากเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่าง เอ ไอ ด้วย มันจะเป็นสมการที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอเลยครับ น่าติดตามมาก ๆ ว่า ภูมิทัศน์ของโลกที่ผู้เล่นร่วมสร้าง หรือ Modding Scene เนี่ย มันจะเป็นอย่างไรต่อไปในอนาคต
ค่ะ ก็นับว่าเป็นเรื่องที่น่าติดตามจริง ๆ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายเป็นคำถามให้ไปลองขบคิดกันก่อนนะคะ ในวันที่เส้นแบ่งระหว่างผู้สร้างกับผู้เล่นมันเริ่มที่จะเลือนรางลงเรื่อยๆ แล้วเทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ ก็อาจจะทำให้การสร้างโลกทั้งใบในเกมกลายเป็นเรื่องง่ายแค่ปลายนิ้ว จุดสมดุลที่เหมาะสมที่สุด ระหว่างอิสรภาพในการสร้างสรรค์ของผู้เล่น กับการควบคุมและผลประโยชน์ของผู้พัฒนาเกมเนี่ย มันควรจะอยู่ที่จุดไหนกันแน่ เนี่ยจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่พวกเราทั้งคนเล่นเกม คนทำเกมต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปค่ะ ขอบคุณคุณน็อตมากค่ะสำหรับข้อมูลเชิงลึกในวันนี้
ยินดีครับ
และขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนถึงตรงนี้ด้วยนะคะ หากคุณชอบเนื้อหาของเราแล้วไม่อยากพลาดพอดแคสต์ดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Not Read AI เพื่อไม่ให้พลาดตอนถัดไปของรายการ นี่คือรายการ เควสต์ไม่รู้จบจากช่อง Not Read AI แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับคำถามใหม่ๆ ที่จะพาคุณไปค้นหาความสนุก และมุมมองใหม่ๆ ที่ซ่อนอยู่ในทุกพิกเซลสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ